อีกแล้วเหรอพวกมึงอะ
นั่น อีซูหมดแล้วไงครับหวยอีซูเราแต่งหมดแล้วไง
เป็น ใช่ ลูกค้าถามว่ามึงละมึงไลฟ์ฟอร์ดให้กูอีกแล้วเหรอกูอาทิตย์นี้กูไลฟ์ฟอร์ดมาสาม กูดูฟอร์ดมาสามสี่วันแล้วนะลูกค้าถาม
อีซูยังไม่ทันได้ไลฟ์อ่ะหมดละ
เออ ผมพรุ่งนี้เปลี่ยนคันเปลี่ยนแบรนด์อื่นให้พี่มั่งนะ
อ่าได้ได้ครับผม
พี่อะไลฟ์เองจนพี่เบื่อแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น บี เอ็ม บี ให้พี่เพราะมี บี เอ็ม มาใหม่
อ่ะอ่ะพรุ่งนี้เป็น บี เอ็ม กับ สองสองศูนย์ ไอ ขาวกับดำก็ได้นะครับถ้าอยู่ลูกค้าพรุ่งนี้จะไลฟ์พรีเมียมคาร์ละเบื่อฟอร์ดละค่ะพี่หมวยคนไลฟ์อะไลฟ์ฟอร์ดทุกวันยังเบื่อเลยอะไม่รู้จะเล่นมุกอะไรแล้วอะตอนเนี้ย จริงๆเลย ฮะเอาถ่ายถ่ายบอกค่ะ อ่ะมาโอเคค่ะฟอร์ดพี่ที่เอามาไลฟ์เนี่ยมันไม่ใช่คันเดิมนะลูกค้าต้องบอกก่อนมันคือคันใหม่แต่คือสีอ่ะมันหาจังหวะได้สีดำพอดีเนาะเพราะว่าฟอร์ดฟอร์ด Next Gen เราส่วนใหญ่เป็นสีดำหมดเลยอ่ะห้าคันเจ็ดคันก็คือส่วนใหญ่สีดำหมดเลยนะคะ ก็จริงว่ะทำไมลูกค้าออกแต่ฟอร์ด Next Gen สีดำกันวะไม่เขาไม่เขาไม่ชอบสีขาวสีเทาอะไรกันบ้างหรอนะอันนี้ Wildtrak Auto โฟร์ Wheel นะคะปียี่สิบสองเนาะออกห้างป้ายแดงอ่ะร้านต้นๆดูเฮ้ยไม่ใช่ดิร้านเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ร้านต้นแค่ Wildtrak ธรรมดาออกร้านป้ายแดงยังล้านหกหมื่นห้าโฟ ลูกค้าสวัสดีค่ะ ลูกค้ามาเจ้า
ที่ผมลูกน้องพี่เจครับ
อ๋อดีเจ้า
ครับก็เลยว่า จะ ให้แกบอกว่าผมขอเช็คอะไรใจก่อน
เครดิตนี่กับเจ้า
ครับโอ้ผมเมื่อกี้คุยกับไอ้เจละว่า ไอ้ของผมเนี่ยถ้าจะติดผมติดหวังอยู่น่าจะเป็นของพี่
อ๋อได้ได้เลย
แต่แต่ตอนนี้ก็คือว่า อยากให้ว่าเออ เรื่องรถเนี่ยว่าแต่รถจะได้นะ
อ๋อได้กะได้กะอันเดี๋ยวไอ้นั่งรอเลยหญิงหญิงบอกต้ากันเจ้าเดี๋ยวน้องเซลต้ามาเดี๋ยวโทรหาไอ้กี้เลยเจ้าได้ค่ะเดี๋ยวไอ้นั่งรอเย็นๆตั้งนานเลยเนอะอ่าลูกค้ามาร้านพอดีด้วยเลยนะคะอ่ะ
ก็ครับ พุทธคุณพันบอกว่าสวัสดีครับพี่หมวย
นี่ พี่วุฒิสวัสดีค่ะจำกันได้ดีเสมอสำหรับพี่วุฒินะคะสบายดีใช่ไหมคะพี่วุฒิค่ะอ่ะนี่นะคะฟอร์ดเนาะ ออกห้างป้ายแดงน่าจะล้านหลักแสนนะคะเพราะว่าแค่ตัว Wildtrak Wildtrak ขับสองเนี่ยก็ล้านกับหกหมื่นอ่าฟอร์ดตัวสามร้อยโลจองเรียบร้อยแล้วนะคะที่เพิ่งไลฟ์สดไปสองวันก่อนเนาะ น่าจะใช่อะสองสองวันก่อนมั้งนะคะจองเป็นเรียบร้อยถึงบอกว่าผมผมเปลี่ยนฟอร์ดให้พี่ได้บ้างแล้วนะพี่เบื่อพี่เป็นคนไลฟ์เองพี่ยังเบื่อเลยอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนจันทร์พี่
พรุ่งนี้
เดี๋ยวแล้วต้อง
แอดแอดมอนแอดมอนพรุ่งนี้พี่หมวยขอไลฟ์ premium car มั่งเถอะนะคะพรุ่งนี้ บี เอ็ม มาใหม่นะสามสามศูนย์ อี
ใช่ครับมาอยู่ด้านหลัง
ใช่ แล้วก็ขอเป็นอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ไอ นะคะแอดมอนจ๋าขอเปลี่ยนบ้างเถอะตอนนี้เบื่อฟอร์ดมากเลยนะอ่ะ Ford Next Gen นะ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Auto โฟร์ Wheel คันนี้เนี่ยไม่หกหมื่นโล เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว น้องเป็น Wildtrak นะ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยล้านแบบหลักแสนเนาะอ่ะ คันนี้สวยนะ วิ่งน้อยด้วยแค่หกหมื่นโลเอง อ๋อ มันมีเซ็นเซอร์หมดเลยเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นตัว ท็อปสุดแล้วเพราะว่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยพี่
Blind Spot ตัวปกติมันไม่ ไม่ท็อปหรอ
blind spot ไม่มันจะมีทั้งแบบตัว Wildtrak ที่เป็นเทอร์โบกับ Wildtrak ที่เป็น bi-turbo
อันนี้น่าจะเป็น bi-turbo
อันนี้เป็น bi-turbo แล้วก็ได้กล้องสามร้อยด้วย
ปกติเราไม่มีใช่ไหมปกติที่เรา
ถ้า จะมีก็คือตัวที่เคยขายไปแล้วสีส้ม
อ่า
เหลืองส้ม
อ๋อสี่สี่สี่อ่าจำได้ที่ที่คนจีนซื้ออ่าจำได้จำได้
ที่ขายเก้าเก้าเก้า คันนั้นนะถึงจะเป็นตัวท็อปพี่
อ๋อ
มันจะมีท็อป ขับสี่ ที่เป็นเครื่องเทอร์โบกับ bi-turbo อีกที
อ๋อแสดงว่านี้คือ bi-turbo
มันจะ ไม่ ใช่มันจะ
คือตัวท็อปสุด ตายแล้วฉันตั้งราคาผิดละ แล้วแอดมินแอดมอนก็คือบอกราคาลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วว่า เก้าสามเก้า รวมส่วนลดเหลือ เก้าหนึ่งเก้า โคตรถูกเลยนะพี่
เพราะว่าตัวนี้มันจะได้ตัว blind spot ด้านข้างด้วย
ใช่ใช่พี่พี่เห็นพี่เห็นอันนี้พี่เลยตกใจไงว่าเอากูซื้อมาเป็นตัวท็อปสุดเลยเหรอ ตอนแรกพี่เข้าใจว่าตัวรอง
ใช่ก็ดูง่ายๆถ้าเป็นตัวท็อปมันจะมีกล้องสามร้อยสิบครับ
มีกล้องสามร้อยหกสิบนะ เนี่ยใช่ใช่กล้องสาม
มี blind spot ด้านข้างด้วย
กล้องกล้องสามร้อยหกสิบนะคะ ลูกค้ามันจะอยู่ด้านข้างแบบนี้ สวัสดีทั้งสิบคนดูใครที่เข้ามาดูอยู่ไลฟ์สดตอนนี้บอกเลยว่าพี่ได้ราคาที่ดีมาก
สิบ
เพราะว่าปกติอะคันนี้เหมือนต้องขายประมาณเก้าปลาย อย่างคันเก่าพี่ปอนที่เพิ่งปล่อยเงินสดไปเหมือนกันนะคะ อันนั้นตัวท็อปไหมที่พี่ปอนที่ปอนปล่อยไปอะ
อันนั้นยังไม่ท็อปสุดครับอันนี้จะท็อปกว่า
อันนี้ท็อปกว่า
เพราะว่ามันจะได้ส่วนไอ้อันนั้นคันถ้าคันที่ปอนผมไม่แน่ใจว่าผมยังไม่ทันเจอผม
อ๋อ
คันนั้นนะผมไม่ทันเจอแต่ถ้าท็อปสุดอ่ะมันจะต้องมี blind spot มีกล้องสามร้อยองศาแล้วก็ต้องเป็นเครื่อง
นี่
bi-turbo
พี่ปอนคันที่พี่ขายเงินสดไปอ่ะ มันมีเป็นตัวท็อปสุดเลยไหม มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเหมือนกัน
แสดงว่าผมไม่ทันเจอ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม มีกล้องสามร้อยหกสิบ มีตัว blind spot ข้างหลัง ที่พี่ขายไปเงินสดนะ อ่ะโอเค งั้นกูขายถูกราคาแล้ว ตอนแรกตกใจเลยว่าตายแล้วกูขายถูกไปแล้วกูกุดปืน
มันมีกล้องสามร้อย
เออ
แล้วปอร์ตมันจะพิเศษไปสปอร์ตมันอยู่ตรงไฟท้าย
ใช่ โอเค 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 โอเค
นี่นี่นี่มันยับ
ตอนแรกนึกว่ากูขายผิดราคาอีก โอเคพี่แต่คันก่อนน่ะเซลปอนขายไปที่เก้าปลายนะคะ คันนี้พี่หมวยขายเก้าต้นต้น
ขายคาเทเลอร์กันแล้วนะ
เออ
ไม่ทันก็ผมยังไม่ทันเจอเลย
เออ ก็พี่ยังไม่ทันไลฟ์สดอ่ะ รถยังไม่ทันลงลงลงจากลงลงจากเทรลเลอร์มาถึงร้านอ่ะ รถไปแล้วนะคะ คือมันหายากจริง อันนี้ผมก็คือฟลุกได้มาเหมือนกันนะคะ วิ่งแค่หกหมื่นโลสำหรับปีหกห้านะคะ Ford สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Auto Four เนาะแล้วก็เป็นตัวเอ่อ Wildtrak นั่นเองนะคะ ปีหกห้าวิ่งแค่ หกหมื่น โล คันนี้เพิ่งมาเมื่อวานตอนเย็น พี่ดูความสวยความสดของเขานะคะ ราคา เก้า สามเก้า หายากมากนะหาหายากมากนะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบติดตามเพจอยู่แล้วนะคะ หาอยู่ ออเดอร์ไว้อยู่มาที่ชาลีคาร์พี่หมวยเชื่อว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงอาทิตย์ไปอ่ะคือตอนนี้ Ford Next Gen ทั้งร้านคือไปเกือบหมดแล้วนะคะเหลือน้อยมากจริงๆอันนี้คือกล้าบอกได้เลยอย่างไอตัว Ford Wildtrak สามร้อยโลคันสีส้มที่หมวยเพิ่งไลฟ์ไปไม่กี่วันเนี่ยจองเงินสดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือไม่ได้ขู่นะลูกค้าอันนี้คือจองจริงๆนะคะอ่ะ
ฝรั่งที่มามันเนี่ย
ฮะ
ฝรั่งที่มา
ใช่ลุงฝรั่งตอนแรกเขามาดูอีสุนะคะดูไปดูมาเห็นฟอร์ดอุ๊ยสามร้อยโลอ่ะกูเอาคันนี้สิอย่างเงี้ยอ่ะมาเดี๋ยวค่อยไปรายละเอียดลงลึกนะคะเดี๋ยวพี่หมวยขออนุญาตอีกสักคันหนึ่งเนาะลูกค้าจ๋าใครที่แบบดูอยู่นะพี่หมวยขอช่วยฝากนะคะกดไลค์กดแชร์ นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็มาดู Ford Cab อีกคันตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus นะคะปกติอ่ะพี่หมวยจะขายในราคาสี่ปลาย สี่เจ็ด สี่แปดนะคะวันนี้บอกเลยราคาดีราคาเดียวขายแบบถูกมากสี่ศูนย์เก้าไม่ใช่ราคาเดียวสิให้ส่วนลดด้วยอีก สองหมื่น เหลือสามเท่าไหร่นะสาม
แปดเก้า
แปดเก้าฟรีดาวลูกค้าผ่อนเดือนละประมาณแบบ เจ็ดพัน อะตามนี้เลย
ประมาณประมาณ
ตีให้ เจ็ดพัน นะคะเพราะว่าดอกเบี้ยของรถกระบะของรถรถบรรทุกอะที่เป็นกระบะแคปอะมันจะต่างกับดอกเบี้ยสี่ประตูนิดนึงนะคะอ่ะคันนี้แต่งมาให้มาให้ครบหมดแล้วเนาะล้อแม็กนะคะยางไม่ต้องกลัวนะยางพี่หมวยสั่งยางใหม่มาให้ลูกค้าแต่ว่าอันเนี้ยพี่หมวยขออนุญาตเอามาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูก่อนนะคะยางแม็กไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราเปลี่ยน minor change สวยใหม่ลูกค้าเมียที่ขับรถออกไปที่ไปผ่อนให้หนูก็พอน้ำมันเครื่องอะไรจุกจิกเปลี่ยนให้หมดนะคะนี่ roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็กเนี่ยมูลค่าตีไปก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะเพราะว่าเหล็กมันชิ้นใหญ่นะพี่ขาอ่ะนี่มีเหล็ก เรียกไงนะ
อ่ากันชนท้ายพี่
กันชนท้ายให้ด้วยนะคะกันชนท้ายนี่ก็หลักหมื่นเหมือนกันเอาจริงนะสองชิ้นเนี่ยรวม
อันนี้น่าอันนี้น่าจะหมื่นห้าพี่
พี่ว่าสองชิ้นรวมกันเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าสองหมื่น สองหมื่นห้าอะตีไปเลยสองหมื่นห้า
เพราะว่าอันนี้เคยเช็คกันอยู่
เนาะมันหมื่นต้นๆหมื่นกลาง
ประมาณหมื่นห้า
พี่แพงนะคะไอตัวเหล็กแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นวัสดุชิ้นเหล็กหมดเลยแล้วมันเป็นชิ้นใหญ่มันเป็นการชนถอยหลังแบบแบบที่เรียกเขาเรียกว่าไงอะ
ก็ก็รถเก่งรถเก่งเข้ามารถเก่งก็
รถเก๋งก็ก็ก็เอาเอาเอาไงดีอะ ถ้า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 รถเก๋งมาชนก็คือยับอะเอางี้ดีกว่ายับนะคะเนาะตามนี้นะคะ แม็กซุ้มล้อสติกเกอร์ด้านข้างนะคะใครที่ตามหากระบะฟอร์ดที่แบบราคาแบบราคาไม่แรงมากอันนี้พูดจริงนะอันนี้เป็นปีหกห้าด้วยนะปีหกเอ้ยน่าจะปีหกสี่ปีหกสี่ลูกค้าจ๋าคันนี้น่าจะอ๋อปีหกห้าตายแล้วพี่หมวยเอามาขายถูกอีกแล้วลูกค้าจ๋าคันนี้ปีหกห้าปกตินะปีรุ่นนี้ปีนี้อ่ะแต่งมาแบบนี้พี่หมวยจะขายประมาณสี่ปลายสี่กลางไปถึงสี่ปลายคันนี้ตัดใจขายขายถูกถูกสี่ศูนย์เก้ารวมส่วนลดเหลือแค่ส แปดเก้า และมีคันเดียว ใครดูอยู่นะ พี่เอาไปเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเนาะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ปีแบบนี้นะคะแล้วก็อยากได้เลขไมล์น้อยลงหน่อยเนี่ยจะมีสีขาวอีกคัน ราคาต่างกันหลักหมื่นเหมือนกันนะพี่ราคาต่างกันไม่สูง แล้วแต่ว่าใครสะดวกชอบแบบไหนมากกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสำหรับ Ford Next Gen พี่เอาจริงนะหมวยไลฟ์ Ford Next Gen ทั้งอาทิตย์จนเบื่อแล้วอะ น่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนยันอาทิตย์เนี้ยมีแต่ Ford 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 เข้ามานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์กลุ่ม premium car ให้ละอ่ะเปิดประเดิมเลยนะคะ วันนี้พี่หมวยไลฟ์สดสำหรับ Ford Ranger สองจุดศูนย์ Bi Turbo Auto โฟร์ เป็นโฉม Next Gen เรียบร้อยนะคะ เป็น Wildtrak โฟร์ Bi Turbo Auto โฟร์ Wheel คันนี้ปี หกห้า ค่ะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น โล พี่หมวยขาย เก้าสามเก้า ส่วนลด สองหมื่น นะ เหลือ เก้าหนึ่งเก้า อ่ะ ฟรีดาว ฟรีดาวนะจ๊ะ แอดจ๋า แอดมินจ๋าคำนวณให้หน่อยนะ สวัสดีทั้งสิบกว่าคนดูแล้วนะคะ เก้าสามเก้า ให้ส่วนลด สองหมื่น เหลือ เก้าหนึ่งเก้า ฟรีดาวแอดมินคำนวณมาสิ ค่างวดเท่าไหร่ พี่หมวยว่าคันนี้ค่างวดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นเท่าไหร่อ่ะ
สี่
หมื่นสี่
น่าจะประมาณหนึ่ง
ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้านะคะ เดี๋ยวแอดแอดแอดจ๋าแอดจ๋า
เพราะว่าแปดเก้าเก้ามันหนึ่งสี่
ใช่ พี่ว่าคันนี้อ่ะมันมันรถมันปีใหม่ด้วย ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เองนะคะ อุ้ยสวัสดีทั้งสิบกว่าคนดูแล้วพี่มาเลย Auto Four ของแท้ คันนี้คือเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า สาม ดี กระจังหน้า Ford สาม ดี มีไฟให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยแท้แน่นอนนะคะ แต่งแม็กมาให้ลูกค้าหมดเลยพี่ดู แม็กตัวนี้ถ้าพี่ไปซื้อมาเปลี่ยนเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กเองนะต้องมี สี่หมื่น บาทนะคะ ต้องมีประมาณ สี่หมื่น บาท แม็กเนี่ยมันเป็นยิ่งมันชิ้นใหญ่ ล้อมันใหญ่ ยางมันใหญ่ ราคาก็ยิ่งแพง เราดูแลให้หมดพี่ไม่ต้องกลัว
แอดมินบอกหมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้า ประมาณ หมื่นห้าพัน เฮ้ย โอเคนะ ไม่แย่นี่คือฟรีดาวด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะเพราะเป็นรถปีใหม่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างใน ตอนพี่หมวยซื้อนะ ยังงงเลย เฮ้ย คันนี้แม่งมัน มันมันโฟแท้ไหมนี่มันแท้ว่ะ ไม่หกหมื่นโลจะเป็นลม เหยียบเบรกเลยนะคะ กดปุ่มสตาร์ท
ข้างข้างข้าง
ข้างนี้เนาะโอเคค่ะ หกหมื่นห้าพันกิโลพี่ รถปีหกห้าก็วิ่งมาประมาณสองปีเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะคะแล้วเพราะว่าคันเนี้ยพี่หมวยขายราคาถูกด้วยขายเก้าต้นๆปกติพี่ไปตามหารุ่นนี้สเปคนี้ในท้องตลาดได้เลยเขาขายกันที่เก้าเก้าเก้านะคะเก้าเก้าเก้า แล้วก็รถหายากไม่มี สภาพคันนี้คืออ่ะพี่ดูดิ เจ้าของเดิมไม่เอาพรม สาม ดี พรม สาม ดี ออกให้พรมใส่ไว้ให้ครบหมด พี่คิดดูเหอะ พรม สาม ดี ถ้าพี่ซื้อมาติดตั้งเองก็ต้องมีหลักพันแล้วนะคะ สามถึงสี่พัน นะพรม สาม ดี นะคะอ่ะมาสิบกว่าคนดูแล้วสวัสดีนะคะใครดูอยู่นะทักทายกันมาได้ไม่สะดวกไลค์ไม่สะดวกแชร์ไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดว่ากลัวที่ทำงานเห็นนะไม่เป็นไรนะคะอ่ะ ข้อพิเศษสำหรับตัว Next Gen Wildtrak นะคะหน้าจอจะเป็นไซส์ สิบสอง นิ้วบวกๆเนาะถ้าเป็นตัวรุ่นธรรมดาอย่างพวกพวก เอ็กซ์ แอลพีหรือตัวสปอร์ตอย่างเงี้ยหน้าจอมันจะไซส์
เรียบดี สิบ
สิบ นิ้วนะคะอันนี้คือ สิบสอง นิ้วเลยเนาะมี Apple CarPlay นะคะแล้วก็
เปิดกล้องสามร้อยได้เลยพี่คันเนี้ย
Android แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบองศาเปิดตรงไหนครับผมให้ลูกค้าดูหนึ่งถ้าลูกค้าถ้าเป็นตัว bi-turbo ทุกคันที่เป็นตัวท็อปนะคะโอ้โห
เขาไม่ไม่อ๋อรถยังไม่ได้ล้างผมดึง
มันเลยเบลอๆ
มันมัวมัว
อ่ะไม่ใช่ว่ากล้องไม่ดีนะพี่ พี่จ๋าไม่ใช่ว่ากล้องไม่ดีแต่รถมันเพิ่งมาถึงเมื่อวานตอนกลางคืนเลยนะคะไม่ใช่ว่ากล้องไม่ดีนะ แต่มันมันมันเป็นคราบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเอาดูง่ายๆจากกล้องด้านข้างก็ได้อ่ะ
อ่ะดูด้านข้างอ่ะลูกค้าดู
ความชัดของกล้องด้านข้าง เพราะว่าอันเนี้ยเราเราดูก็รู้แล้วว่ามันเปื้อนนะ
ด้านหลังเนาะใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเขาน่าจะเช็ดอยู่แหละตอนตอน
ใช่ค่ะตัวนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะปกติเนี่ยกล้องตัว Bird Eye View หรือสามร้อยหกสิบองศาเราจะเจอเฉพาะในกลุ่มรถที่เป็นอ่าว่าไงเรียกไงเดีย อ่ากลุ่มรถที่เป็นรถยุโรปรถแพงๆอย่างเช่นแบบ Honda Accord นะคะหรือว่า Toyota Camry เดี๋ยวนี้ก็คือ กระบะ Ford ก็มีให้แล้วนะจ๊ะไม่ง้อจ้ะพรีเมียมคงพรีเมียมคาร์กล้อง Bird Eye View ติดมาให้กระบะคันนี้เรียบร้อยมี Cruise Control Auto ต่างๆนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น โฟร์ wheel แท้ลูกค้าดูได้เลยพี่หมวยเหลือคันเดียวแล้วนะจริงไหมทางร้านถ้าเป็น Next Gen รุ่นนี้แบบนี้จริงๆอ่ะมันมีออเดอร์ลูกค้าต่างชาติอีกคนนึงด้วยนะ
อ๋อถ้า ถ้าถ้าเป็นวะ ถ้าเป็นไวถ้าเป็น Wildtrak นะแต่ว่ามีขับสี่คันหนึ่งเป็นตัว
ที่เป็นสปอร์ตนะคะแต่ว่าราคาถูกกว่ากันใช่ราคามันแปดแสนนิดๆนะคะอ่ะสวยเกียร์ออโต้โฟนะคะเบรกโอ้ย
แต่เกียร์มันอยู่ ใช่
พี่จริงๆพี่หมวยมี contact ลูกค้าที่ออเดอร์ไว้อยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ทักหาเขาเลยเดี๋ยวไว้ค่อยทักหาแต่ถ้าใครที่สนใจนะพี่ดูหน้าเพจมาพี่สนใจตอนนี้เลยพี่โทรเข้ามานัดหมายเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะ Wildtrak แท้นะเบาะต้องมีสลักชื่อแบบนี้นะคะแล้วก็เขียนเป็นตัว Wildtrak ปักเป็นแบบนี้อันนี้คือ Wildtrak แท้แล้วก็ได้เขาจะเป็นสีส้มนะสภาพคันนี้คือสวยจริงๆพี่หมวยบอกได้เลย คันนี้คือยกนิ้วให้แล้วก็รถเนี่ยยังมี warranty เหลืออยู่นะคะเพราะว่ารถเนี่ยมันใช้งานมาแค่สองปีกับแค่ หกหมื่น โลเนาะ warranty ศูนย์ฟอร์ดเหลืออยู่พี่ไม่ต้องกลัวนะคะส่วนเรื่องเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวเดี๋ยวชาลีคางเราดูแลพี่ให้เองค่ะไปตามนี้ไม่รีวิวเยอะละรถมันขายได้ตัวของมันเองอ่ะพี่ เอาตามนี้นะ รถอ่ะมันขายด้วยตัวของมันเองเลยหมวยให้เลย สวยพี่ คันนี้หมวยการันตีได้เลยนะ แล้วมีคันเดียวแล้วก็ roll bar สำหรับ Wildtrak เขาจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ
คุณโรบะ
roll bar อันนี้รุ่นใหม่เนาะ เพราะว่าถ้า roll bar ตัวเก่ามันจะใหญ่ยาว
มันจะ
อันนี้จะไงครับ
มันแต่ก่อนมันจะเป็นแบบเต็มๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันจะออกแบบใหม่ให้มันดูแบบว่า
อ่าใช่นะนะ โฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากขึ้นหน่อยนะคะ
ใช่ดูดี
ไม่ได้ดูเทอะทะ ลูกค้าลองสังเกตถ้าเป็น Wildtrak ตัวรุ่นก่อนๆอ่ะ มันให้มาใหญ่เกินเนาะ
มันใหญ่
ยาวเกินแบบงงๆนะคะ อันนี้คือถือว่า
มันใหญ่เกินบางทีมันอาจจะดูแบบนี้ไงแล้วแบบมันบักขึ้นมาขนาดนี้เนาะแล้วตรงนี้มันก็จะแบบว่ายืดยืดลงมาเยอะ
ใช่ เล็กลงละ อ่ะจริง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 ใช่ใช่ใช่ อันนี้ถือว่าโอเค คันนี้หมายคือ เยี่ยมให้ได้เลยนะคะ ไม่แย่เลยเนาะแล้วก็ตัว blind spot radar นี่คือตัวอะไรอะครับ
ก็เหมือนคล้ายๆเหมือนเซนเซอร์เซนเซอร์แต่ว่าปกติอ่ะอ่าไม่ใช่เชิงว่าเป็นเซนเซอร์หรอกพี่แต่ว่ามันเป็นตัว
เซ็นเซอร์รอบคันใช่ไหม
blind spot ก็คือแจ้งเตือนระดับด้านข้างแต่ว่าเขาแจ้งเตือนที่มันไกลมากกว่าเดิม
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ แบบอย่างเช่นจุดเติมอับสายตาใช่ไหมเวลามีแบบรถมอเตอร์ไซค์มา
ปกติอ่ะ ใช่ใช่ รถรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ที่แบบอยู่ระดับข้างมาใช่
ข้างๆมันจะติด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  อ่ะโอเค get ละหุยเดี๋ยวนี้แม่งกระบะนี่คือ ถ้าใครที่แบบ อยากได้อยากได้สเปคเทียบเทียบเท่าๆใกล้ๆ Raptor นะ ราคาไม่ต้องแพงมากเป็นล้านกว่าบาท คันนี้ก็โอเคแล้วพี่ คันนี้ก็หรูละนะคะ แต่ว่าถ้าน้อง Raptor จริงๆอ่ะมันต้องเป็น Stormtrak Stormtrak
อ่าใช่ใช่ถ้าเป็นตัวใหม่
ใช่ แต่ว่าเรายังหาไม่ได้นะคะ
ไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็นคนขับนะเขาเขาอารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าเอาแค่เออเอา
เพิ่มเงินอีกนิดฉันได้ Raptor แล้วอ่ะ
Raptor ดีกว่า
เอาจริงๆตอนแรกพี่หมวยก็แบบมีคันหนึ่งจะซื้อมา แต่พี่หมวยก็คิดในใจว่า เฮ้ยมันเพิ่มเงินอีกประมาณแสนหนึ่งอ่ะ มันได้ Raptor แล้วอ่ะ พี่หมวยก็เลยว่า พี่หมวยซื้อ Raptor ดีกว่า แล้วก็ Raptor คือติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าคือรอจะรับรถแล้วจะใกล้จะอนุมัติเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวน้อง Raptor คันสีส้มและดีเซล บอกก่อนนะว่าปกติพี่หมวยได้ Raptor มานะจะเป็นสีดำเนาะ ครั้งแรกที่พี่ได้สีแดงมา แล้วคือน้องไปไวมากเพราะว่าคนตามหาคนรีบ F นะคะอ่ะย้ำไม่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 ไปคันอื่นละ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าสรุปมึงจะขายคันไหนให้กูกันแน่นะคะ Raptor มึงก็ขายแล้วมึงก็มาอวดสรรพคุณอยู่นั่นแหละนะคะคันนี้นะคะยังว่างอยู่ new in มาใหม่สำหรับ Ford Next Gen สองจุดศูนย์ Wildtrak นะคะ Bi-Turbo Auto โฟร์ Wheel รถปี หกห้า ค่ะ วิ่ง หกหมื่น โล ราคารวมส่วนลดเหลือ เก้าร้อยสิบเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนเดือน หมื่นห้าพัน มาเลย เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ออกได้ไหม ทำไมจะไม่ได้เดี๋ยวชาลีคาจัดให้ค่ะ เออ มา เรามาดูกันอีกหนึ่งคันนะคะ ถ้าลูกค้าที่กำลังตามหาแคปที่แบบแต่งครบๆที่ล้อแม็กมามันใส่ล้อกระทักมาไม่ต้องกลัวนะคะ พอดีว่าพี่หมวยอ่ะถอดตัวหนึ่งนะคะ ไปเปลี่ยนซ่อมแซมให้ลูกค้าชิ้นใหม่ให้อยู่เนาะพอดีมันมีร่องรอยนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่หมวยเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยางใหม่สี่เส้นคือการันตี warranty ให้ลูกค้าได้เลย พี่แคทบอกว่าอยากดูเจ็ดที่นั่ง MU-X หรือ Fortuner ผ่อนหมื่นสองถ้าผ่อนหมื่นสองเนี่ย ค่างวดมันน่าจะต้องอยู่ประมาณแบบ เอ่อ ตีไปให้ประมาณหกเจ็ดแสน น่าจะต้องเป็นตัว สองจุดสี่ วี ถ้า MU-X ก็ต้องต้องเอาประมาณปี สิบเก้า อ่ะแอดมินจ๋าเรามีในร้านไหม น้องมาช่วยแม่ไลฟ์สดไหมคะ มิกกี้จ๋าเอาลูกสาวมาด้วยนะคะแอดมินไม่แน่ใจว่าพี่พี่แคทขา ไม่แน่ใจว่า MU-X หรือว่า เอ่อ Fortuner อยู่สาขานี้เปล่าถ้าไม่มีนะเดี๋ยวขอเดี๋ยวพี่พี่แคทจ้าเดี๋ยวขอพี่แคทอนุญาตเปิดช่องแชทข้อความเดี๋ยวหมวยจะขออนุญาตให้แอดมินนะคะทักหาคุณพี่แล้วก็ส่งรายละเอียดรถที่อยู่ในงบประมาณที่พี่อยากได้งบประมาณที่พี่ต้องการให้พี่แล้วกันเนาะว่ามันจะมีประมาณรุ่นไหนแบบไหนยังไงบ้างนะคะอะไรคะลูก ฮู้มันน้องเล็กมาเรียนรู้งานนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยจะมาช่วยหม่าม้าไลฟ์สดเรียบร้อย สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะก่อน กินข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ น้องเพิ่งกินข้าวเสร็จด้วยนะคะอ่ะตัวนี้น้องจะเป็น Ford Ranger นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Sport เนาะหรือว่า เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองค่ะปี หกห้า วิ่งแสนโลนะคะคันนี้ราคา สี่ศูนย์เก้า พี่จ๋าให้ส่วนลดอีก สองหมื่น เหลือ สามแปดเก้า ปกติพี่หมวยขายประมาณ สี่แสนกลางนะคันนี้อันนี้จริงๆไปดูราคาหน้าเว็บได้ปกติขาย สี่แสนกลางๆรุ่นนี้สเปคนี้แบบนี้ใส่ล้อแม็กแต่งครบ วันนี้คือหามาได้แค่คันเดียวได้ราคาดีให้ลูกค้าราคาดีๆไปเลยนะคะสามแปดเก้าแอดจ้าสามแปดเก้าฟรีดาวน่าจะผ่อนเดือนประมาณ เจ็ดพัน บาทพี่มีเงินเดือน หมื่นสี่ หมื่นห้า ออกได้แล้วนะไม่ต้องกลัวนะคะแต่งมาให้ครบเลยตัวจมูกนี่จมูกฝากระโปรงนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรว่าไงนะ
จากหน้า ไปไหนพี่
อ่ะกระจังหน้า สาม ดี แต่ว่าไม่มีไฟนะคะกระจังหน้า สาม ดี เนาะไม่มีไฟโอ้โหพี่ตัวนี้ก็ต้องมี ห้าพัน แล้วอะตัวนี้ก็ต้องมี สี่พัน ก็สองอันชิ้นนี้ก็เกือบหมื่นนะคะซุ้มล้อหมดตัวเนี้ย สี่ห้าพัน คือแต่งหมดเนี้ยล้อมงล้อแม็กนะพี่หมวยว่ามูลค่าของแต่งลูกค้าได้ไปเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น แม็กยางก็ สามหมื่น กว่า สี่หมื่น แล้วนะคะอ่ะลูกค้าดูได้เลยสติกเกอร์ลายรอบคันตัวนี้เป็น Open Cab ด้วยนะ Ford Cab ในร้านช่วงนี้มีไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะเหลือแบบประมาณ สามสี่ คันเนาะราคามีให้เริ่มต้นตั้งแต่ สามแสน ต้น สามแสน ปลายแล้วก็ สี่แสน แล้วก็เหมือนมี Next Gen นะเหมือนมี Ford Cab ตัวหน้า Next Gen ด้วยนะคะ เหมือนมี Ford Cab ตัวหน้า Next Gen ด้วยวันนั้นใครไลฟ์สดไปให้พี่แล้วเนาะ น่าจะมีทีมงานเราไลฟ์ไปให้ละ
ไม่แน่ใจ
สี่แสนกลางๆนะคะตัวหน้า Next Gen เนาะแล้วก็เพราะว่าคันสีเทาเนี่ยขายไปแล้วก็เลยมีสีขาวใหม่เข้ามา น้องจะมาช่วยหม่ามาไลฟ์สดไหม น้องช่วยหม่ามาไลฟ์สดไหมสวัสดีเจ้าเจ้าก่อนมิกกี้สวัสดีค่ะ มันมีตัวเล็กมาช่วยไลฟ์สดนะคะมาเรียนรู้งานเนาะเดี๋ยวอีกหน่อยสักพูดได้นี่พี่หมวยมาให้ไลฟ์สดละแม่มันจะได้สบายละอีหรอไวไปใช้ลูกไวไปนะคะอ่ะตัวนี้เป็น Open Cab นะคะเปิดแคปได้สองบานแบบนี้เลยคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนโลนะคะน้องคันนี้เลขไมล์แสนโลเนาะถามว่าวิ่งเยอะไหมก็ เทียบไปสามปีสองปีก็อาจจะนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าถามระยะทางตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปเนาะแล้วก็ เอ่อราคาถูกนะปกติพี่หมวยขายสี่กลางสี่ปลายแต่วันนี้ขายแบบรวมส่วนลดเหลือแค่สามแสนปลายที่คันนี้หมวยบอกเลยว่าคุ้มมากป่ะเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูนะคะน้องมี่ไปดึงต้นไม้หมาม้านะลูกเอาเข้าปากแล้วพี่ดาวดูกำนะ อ่ะ มาเดี๋ยวพี่หมวยขอสตาร์ทรถนะคะให้ลูกค้าได้ดูเลขไมล์เนาะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะลูกค้าช่วงนี้แคปออโต้เราไม่ค่อยมีเข้ามาเลยอะแต่จะมี Toyota Revo นะคะลูกค้าถือว่าท่านไหนสนใจ ไม่กล้าไม่กล้าสตาร์ทแล้วอะไม่เป็นไรเอาตามนี้กันมันจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ด้วยนะคะคันนี้เลขไมล์แสนกับ หมื่นแสนคันนี้ไมล์แสนสองเนาะคันนี้เลขไมล์แสนสองนะแล้วก็คันนี้ราคากลางหรือว่าราคาจัดไฟแนนซ์เนี่ยสูงมากราคากลางเนี่ยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าลูกค้านะคะมาสกอร์ไหนคันนี้คือสามารถจัดเงินเหลือๆจัดเงินล้นๆกลับบ้านได้อีก ห้าหก หมื่นด้วยนะคะลูกค้าอยากได้เงินเหลือเงินล้นกลับบ้านนะคันนี้จัดเอาเงินกลับบ้านได้อีกประมาณห้าถึงหกหมื่นเลยถ้าลูกค้ามีเครดิตดีแล้วก็พี่คิดว่าพี่ผ่อนไหวนะคะก็จัดเงินเกินกลับบ้านก็ได้เนาะอ่ะตัวนี้มีหน้าจอ นะคะถ้ามีหน้าจอแบบนี้เนี่ยพี่หมวยคิดว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้ละ นะเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดละ
มี Apple CarPlay Android
ฮะ
ผมเป็นคนขับมาพี่ ขับมาจากสันเจอ
ได้แล้วเหรอ
มีมีมีพี่ แต่ว่าอาจจะยังเป็นแบบเสียบสายอยู่ คันนี้นะ
อ๋อหุยเดี๋ยวนี้กระบะแคปเนี่ยเขาเขาไฮโซขนาดนี้แล้วเหรอเขาไฮโซมี
Advance
Apple CarPlay แล้วเหรอ สุดยอด นับถืออ่ะตรงนี้เป็นตัวเพิ่มเสียงเบาเสียงต่างๆนะคะ option ตามนี้เลยนะภายในไม่ได้โทรมเลยนะ คันนี้พี่หมวยการันตีได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่โทรมเลยนะคะภายในถือว่า ไม่แย่ไม่แย่คันนี้ให้ได้ นะคะอ่ะมาตามนี้เลยค่ะสวยสวย เมื่อกี้ให้ลูกค้าดูไปแล้วเนาะน้องคันนี้ค่ะมี roll bar หลัง roll bar เหล็กหลังแบบนี้ติดเองเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งนะคะหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นสองเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวนี้ไฟครอบฝาครอบไฟนะคะแล้วก็ roll bar หลังนะ อันเนี้ยน้องน้องน้องอาร์มบอกว่าหมื่นห้ารวมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองหมื่นห้านะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะเซลล์หญิงขับไปเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าจองเดี๋ยวน่าจะกลับไป ขับไปติดฟิล์มเนาะแล้วก็เติมกันสาดให้ลูกค้านะคะสามร้อยโลจริงๆผมเพิ่งตัดคลิปให้พี่เนี่ย
ใช่พี่
ใช่ไหมไปซะแล้ว นะ
รถรถมันน่าไปไงพี่
รถมันฮอตนะคะอ่ะตามนี้รู้เรื่องเนาะนี่นะคะลูกค้าขาลองดูได้เลยนะคะสำหรับเจ้า Ford คันนี้แล้วก็ ใช้งานไม่หนักนะลูกค้าเดี๋ยวพี่หมวยให้ดูอันนี้นะคะ อึ๊บ
พี่ต้อง
อ๋อขยับนิดนึงมันเป็นรุ่นเก่าอะเนาะฝาท้ายยังหนักจริงๆหนักเนี่ยเขามองว่ามันดีกับรถนะ
เพราะว่ามันเป็นเหล็กเหล็กมันแข็งเหล็กมันหนา
เหล็กมันแข็ง นะคะจริง เหล็กมันหนานะคะมาชนเถอะพี่ไม่สะทกสะท้าน
เนี่ย <laughs> เจอเจอเจอกันชนท้าย
เออคันไหนจะชนนะพี่ดูไว้เนอะมันมีการชนหลังใหญ่ขนาดนี้ลูกค้าต้องดูด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะชนก็ชนมาได้เลย roll bar เหล็กหนาขนาดนี้รถพี่ยุบไปครึ่งกันได้นะอ่ะตัวนี้นะคะกระบะ liner ด้านหลังพี่คันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาหนักเลยมันมีแค่ฝุ่นเฉยๆเนาะที่แบบมีการเกาะเพราะแบบเออไม่ได้ล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาหนักพี่ดูเหอะว่าร่องรอยแบบ ต่างสิ่งของสัมภาระหรือแบบใช้ไปก่อทรงก่อสร้างอะไรเงี้ย บอกว่าคันนี้มันใช้งานน้อยมากจริง โอเค คันนี้คือการันตีได้เลยนะคะแล้วก็ชาลีคาของเรานะมีการันตีให้ลูกค้าด้วยนะคะรับประกันโครงสร้างหลักรถทุกคันในร้านจะไม่ใช่รถที่ชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ไม่เอามาขายให้ลูกค้านะคะแล้วก็ทุกคันเช็คประวัติศูนย์ได้รถทุกคันเนี่ยก่อนส่งมอบนะคะพี่หมวยเอาเข้าเช็คศูนย์ให้ลูกค้าเรียบร้อยเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องในศูนย์อย่างเช่นเบนซ์ไปเบนซ์ บี เอ็ม ไป บี เอ็ม ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดย้ำอีกทีนะอุ้ยหนักจริงหนักจริง ย้ำอีกทีนะคะ Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคารวมส่วนลดปี หกห้า คันนี้นะเกียร์ดาเหลือ สามแปดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ราคานี้แบบนี้สเปคนี้มีคันเดียว นี่อ่ะ ลูกค้าค่ะใครที่แบบอยากดูคันไหนเพิ่มเติมแจ้งได้ พี่แคทถ้าพี่แคทยังอยู่นะ เดี๋ยวหัวจะพาไปดูแบบ Fortuner นิดนึงนะ เดี๋ยวจะพาไปดู Toyota Fortuner แบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่อ่ะ Mu X ที่ร้านจะเป็นตัวใหม่ที่เป็นตัว Active แบบ Ultimate หมดเลย ถ้าพี่อยากได้ใน range ที่พี่ต้องการผ่อนประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ไม่เกิน มันต้องเป็นเปรียบแบบสิบ สิบห้า สิบหก นะคะ Mu X ตัวนี้นะมันอาจจะเกินงบพี่ไปนิดนึงนะคะ แต่เผื่อถ้าพี่ไหวนะ น่าสนใจเพราะว่ามันปีใหม่ ใช้ไปยาวๆมันจะได้จบเลยนะคะ แล้วก็อ่า Fortuner นะคะ อ๋อ Toyota Fortuner แต่นี่ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะ น่าเป็นตัว Leader อ่ะพี่ ไม่ Leader ดิ อันนี้เป็นเอ่อ Legender แล้วนะคะ น่าจะเป็นตัว สองจุดแปด Auto โฟร์ นะ น่าจะเป็นตัว สองจุดแปด Auto โฟร์ นั่นเองเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบเอ้ยสนใจนะ ก็มาได้เลยนี่นะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน อ่ะ ไม่คันไม่คัน เอเวอเรสต์นะ เผื่อพี่สนใจพี่ไหวลองดูได้นะคะ range งบประมาณที่พี่ต้องการเนาะ แล้วก็มี MU-X ข้างหลัง มี MU-X ด้านหลังตัวนี้นะคะ แล้วก็น่าจะคันนี้อาจจะพอละพอเป็นไปได้ พี่แคทจ๋าตัวนี้น่าจะเป็นราคาที่พี่น่าจะพอไปได้นะ เดี๋ยวให้แอดมินส่งรายละเอียดไว้ให้นะคะ พอดีว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงพี่หมวยต้องไปทำธุระต่อ เดี๋ยวพี่หมวยจะต้องขออนุญาตปิดไลฟ์สดไว้นิดนึงนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบสนใจนะคะเอ่อเรื่องไงดีอะ ถ้าคันนี้สนใจไงก็ทักแจ้งเพิ่มเติมได้เลยไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ